อยู่กับช่องน้องเจด้าพาเพลินนะคะ ตอนนี้ก็พามาอยู่ที่วัดสนามชัยนะคะ บ้านโพนเมือง อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทุกคนมาดู เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
เก้าต้น
งวดนี้ให้สามตัวตรงๆนะคะ เจ้าแม่ให้ให้ลูกเพจปูปังๆนะคะ เจ้าแม่ ฝากกดไลค์กดติดตามน้องเจด้าด้วยนะคะ นี่คือเจ้าแม่ตะเคียน เยอะมากไม่รู้จะเอาต้นไหนนะ แต่นี่ค่ะ นี่คือเห็นชัดมากใครเห็นตัวไหนก็เน้นๆเอานะคะทุกคน คือนี่คือปู จะให้ยังไงนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเลขธูปนะคะ เมื่อกี้นี้จุดไว้นะคะ ปูจุดไว้ กับแม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่นะคะ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ตะเคียนทอง นี่คือชุดนะคะ
เดี๋ยวให้มันเบิดซะก่อน
นี่นะคะ ทุกคนเลขสามตัวนะคะ ของแม่แม่จุดได้เก้าเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนของปูยังไม่หมดนะคะ จะได้เป็นน่าจะเป็นสองห้าสองหรือเปล่า นี่คือของหวยไทยนะคะนี่นะคะทุกคน ขอบุญบารมีเจ้าแม่ตะเคียนทิพย์เกสรงวดนี้ขอให้ลูกเพจช่องน้องเจด้าพาเพลิน ถูกหวยกันทุกคนนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้หมันหมันทุกคนเน้องวดนี้ จบ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ